ครับนี่เรามาอยู่กับช้างป่านี่ช้างป่าช้างไทยของเรานะครับตอนนี้อ๋อนอนร้อนแล้วครับ โอ้โหนอนร้อนบนหินเลยมีอะไรครับวัวนมวัวนมโอ้ โอ้โอ้โอ้ มีควายกับเจ้า Thanos ครับ แน่แน่แน่ร้องเลยร้องเลย อะไรครับ Spider-Man ตัวนี้แน่ โอ้เน่เน่เน่ มีช้างแอฟริกาตัวนี้ โอ้เน่ เน่ นี่อยู่แก่มนุษย์ตัวเขียวของเราตัวนี้ครับอ้าวนอนกันดิ้นกันใหญ่เลย โอ้ร้องกันใหญ่เลยร้องกันใหญ่เลยโอ้เน่ ซุปเปอร์ฮีโร่ของเราเนี่ยตอนนี้แปลงร่างเลยนะครับ โอ้นี่ ยกครับเปิดครับเปิดครับ โชว์ดิโชว์ดิ อ้าวแปลงร่างแปลงร่าง เอ๊ อ๋อโชว์เลยครับโชว์เลยครับเอา มาให้มันลงมาวิ่งกันหน่อยสิครับ วิ่ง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 เอา ช้างวิ่งนะครับช้างวิ่งไหมครับเอาวัวครับวัวเอาเน่เอา วิ่งกันวิ่งกันเอา โอ้โอ้ เอาวิ่งกันมั่วไปหมดแล้วครับ โอ้ อ้าวเดี๋ยวช้างมาชนกันครับช้างชนกันหน่อย ชนกันหน่อยชนกันหน่อยเอา เอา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  เอาเดินกันไปแล้วครับเดินลุยป่าไปแล้วครับโอ้โอ้โอ้เอา ช้างแอฟริกาตอนนี้ครับช้างไทยครับแน่ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย